สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ เก้า เรื่องอนุกรมเลขคณิตนะ arithmetic series อ่ะนักเรียนมาดูความหมายคำว่าอนุกรมก่อน อนุกรมหรือซีรีส์นะคะคือผลบวกของพจน์ทุกพจน์ของลำดับนะก็คือนักเรียนนำ ลำดับนะคะมาบวกกันนั่นเองนะคะในรูปของอะไรคะ พจน์ที่หนึ่ง เอ หนึ่ง บวก พจน์ที่สอง เอ สอง บวกพจน์ที่สามนะ เอ สาม บวกไปเรื่อยๆจะถึงพจน์สุดท้ายคือ เอ เอ็น โดยที่ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ไปจนถึง เอ เอ็น เป็นลำดับนะซึ่งในที่นี้เราจะ พูดถึง อนุกรมเลขคณิตก็คือได้จาก ลำดับเลขคณิตบวกกัน อนุกรมเลขาคณิตก็คือได้จากลำดับเลขาคณิตบวกกัน ซึ่งรูปทั่วไปของ ลำดับเลขาคณิตและลำดับเลขคณิตก็อยู่ในรูปของ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ไปจนถึง เอ เอ็น เหมือนกันนะคะ อนุกรมที่ได้จากลำดับจำกัด เรียกอนุกรมจำกัดนะ Finite Series เช่น หนึ่งบวกสี่บวกเจ็ดบวกไปเรื่อยๆจนถึงพจน์สุดท้ายคือ ยี่สิบแปด นะคะ ก็จะได้จากลำดับ หนึ่ง สี่ เจ็ด จนถึง ลำดับสุดท้ายคือ ยี่สิบแปด นั่นเอง ต่อไปอนุกรมที่ได้จากลำดับอนันต์เรียกอนุกรมอนันต์นะ Infinity Series อ่าอย่างเช่น หนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนหกบวกไปเรื่อยๆจนถึงนะคะมันเป็น ลำดับอนันต์ใช่ไหมคะ เราจะเขียนรูปพจน์ทั่วไปของหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนหก อ่าอยู่ในรูปของหนึ่งส่วน สอง เอ็น นะถ้าเรียนบวกไปถึงพจน์ที่ห้าสิบนักเรียนก็สามารถหาพจน์ที่ห้าสิบได้โดยการแทน n เป็นห้าสิบใช่ไหมคะ อ่ะบวกไปเรื่อยๆอ่ะสัญลักษณ์แทนการหาผลบวก n พจน์แรกนะคะ อ่ะผลบวกนี้จะคือ summation นักเรียน summation นะคะเพราะฉะนั้นสูตรเราจะแทนด้วยตัว s นะคะซึ่งความหมายก็คือ เอส หนึ่ง นะ s ห้อยหนึ่งมันจะหมายถึงหนึ่งพจน์ก็คือ บวกด้วยลำดับ เอ หนึ่ง พจน์เดียวนะคะ เอส สอง นะคะ เอส สอง n เป็นสองมันจะหมายถึงบวกกันสองพจน์ก็คือลำดับ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง นะบวกแค่สองพจน์ เอส สาม มันจะหมายถึงบวกกันสามพจน์ก็คือ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม นะคะไปเรื่อยๆจนถึงบวกกันกี่พจน์ เอส เอ็น นะหาผลบวกของ เอส เอ็น จะเท่ากับมันจะหมายถึงลำดับนะคะ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวกไปเรื่อยๆจนถึง อ่าพจน์สุดท้ายคือ เอ เอ็น นั่นเอง อนุกรมเลขคณิตนะคะ มันก็จะคืออนุกรมที่ได้จากลำดับเลขคณิตนั่นเอง ก็คือการหาผลบวกของลำดับเลขคณิตนั่นเอง โดยที่ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม นะรูปพจน์ทั่วไปของลำดับก็คือ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ไปจนถึง เอ เอ็น นะลำดับชุดนี้จะต้องเป็นลำดับเลขคณิตนั่นเองนะถ้าพูดถึงลำดับเลขคณิตที่มาของลำดับเลขคณิตมันจะมีอะไรคะผลต่างร่วมจะแทนด้วยตัวไหนคะตัว d นะได้จากพจน์หลังลบพจน์หน้านะพจน์ที่อยู่ติดกันลบกันจะออกมาเป็นค่า d นั่นเอง เพราะฉะนั้นในสูตรมันจะมี มีตัว d นะคะต่อไปดูที่มาของสูตรนะคะที่มาของสูตรในรูปของ พจน์แรกนะคะความสัมพันธ์ระหว่างพจน์แรกพจน์ที่ n แล้วก็ d แล้วก็พจน์สุดท้ายคือ an อ่ะอันนี้คุณจะยกตัวอย่างนะคะ จงหาผลบวกของอนุกรมเลขคณิตสามบวกห้าบวกเจ็ดบวกเก้าบวกสิบเอ็ดนะคะอันนี้เป็นลำดับเลขคณิตนะคะค่า d คือสองนะคะตัวเลขชุดนี้มันจะห่างกันสองนั่นเองนะทีนี้จริงๆนักเรียนหาผลบวกได้ไหมเนี่ยถ้านักเรียนนักเรียนนำมาบวกกันมันจะตอบเท่าไหร่คะ มันจะได้สามสิบห้าใช่ไหมคะตรงนี้จะเป็นยี่สิบ อ่ายี่สิบสามสิบสามสิบห้าจริงๆแล้วผลบวกชุดนี้ได้สามสิบห้านะคะ นะแต่สมมตินะคะถ้าเราไม่ทราบเพราะเราจะสรุปเป็นสูตรเราก็บอกว่า ผลบวกชุดนี้ไม่ทราบเป็นเท่าไหร่ก็ให้เป็น S อะไรคะให้เป็น เอส เอ็น จะเท่ากับสามบวกห้าบวกเจ็ดบวกเก้าบวกสิบเอ็ดนักเรียนสังเกตเห็นว่าการบวกลำดับนี้มี ห้าพจน์ n จะเป็นห้าอันนี้คือบวกคี่พจน์นะคะหรือบวกคู่พจน์ก็นักเรียนบวกแปดพจน์ บวกสิบพจน์ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น นะคะเราก็กลับ ลำดับชุดเดิมนะคะอันนี้จะเรียงจากอะไรคะ จากน้อยไปหามาก เป็นสมการที่หนึ่งทีนี้นักเรียนใช้ลำดับชุดเดิมนะคะให้หาผลบวกเหมือนกันซึ่งผลบวกมันจะมีค่าเท่ากันกับสมการที่หนึ่งใช่ไหมคะแต่เรากลับจากตัวเลขจากอะไรคะ จากมากนะคะมาไว้สิบเอ็ด บวกเก้านะคะแล้วก็บวกให้ตรงพจน์นะคะมันมีห้าพจน์นะมันก็จะได้ห้าคู่เก้าบวกเจ็ดบวกอะไรคะบวกห้า บวกเท่าไหร่คะบวกสามให้ผลบวกนี้เป็นสมการที่อะไรคะ สมการที่สองจริงๆแล้วผลบวกตรงนี้มันเท่ากันคือเท่าไหร่นักเรียน คือ สามสิบห้าเท่ากันใช่ไหมคะเนี่ยจะได้สามสิบห้าแต่ครูไม่ได้หาผลบวกครูจะสรุปเป็นสูตรอ่ะทีนี้เวลาบวกกันนักเรียนก็นำสมการที่อะไรคะ สมการที่หนึ่งบวกด้วยสมการที่สองนะคะ อ่า เอส เอ็น บวก เอส เอ็น ก็เป็นอะไรคะเป็นสอง เอส เอ็น เท่ากับ สามนักเรียนก็บวกกันมันจะครบคู่พอดีใช่ไหมคะก็จะเป็นสิบสี่ ห้าบวกเก้าก็จะได้สิบสี่นักเรียนผลบวกจะเท่ากันทุกคู่เลย สิบสี่บวกเก้าบวกห้าได้สิบสี่ สิบเอ็ดบวกสามก็ได้เท่าไหร่คะได้สิบสี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นนำสมการที่หนึ่งบวกด้วยสมการที่อะไรคะ สมการที่สอง อ่ะทีนี้เราก็มาดูนะคะเราจะสรุปเป็นสูตรนะคะจากตัวเลขชุดนี้ สิบสี่บวกสิบสี่บวกกันกี่ครั้งคะ มันมีทั้งหมดห้าพจน์ n เท่ากับเท่าไหร่คะ n ก็เท่ากับห้าถูกไหมคะมันก็จะหมายถึง ห้าคูณด้วยสิบสี่ถูกไหมคะสิบสี่บวกกันห้าครั้งเราเขียนให้อยู่รูปของการคูณได้ ห้าคูณเท่าไหร่คะห้าคูณด้วยสิบสี่นั่นเองนะคะ อ่าต่อไปเราจะหาแค่ เอส เอ็น นะคะ อ่าจริงๆแล้วข้อนี้โจทย์ให้หาแค่ผลบวกแค่สมการที่หนึ่งจริงมันตอบเท่าไหร่คะนักเรียนตอบสามสิบห้าแต่เรานำสมการที่หนึ่งมากลับจากมากไปหาน้อยมันก็จะเป็นสามสิบห้า สองครั้งถูกไหมคะก็คือ สอง เอส เอ็น เนี่ยแต่จริงๆเราหาแค่สมการเดียวก็คือ เอส เอ็น เราก็ย้ายสองมาทำไมคะสองคูณอยู่ก็ย้ายมาเลยคะ ย้ายมาหาร นะคะ อ่ะต่อไปจะเท่ากับ สรุปเป็นสูตรแล้วนะคะ อ่าห้าคุณจะแทนด้วย a อะไร <coughs> ห้าจะคืออะไรนักเรียน n คือเท่าไหร่คะมันบวกกันกี่พจน์คะห้าพจน์ n ก็คือเท่าไหร่คะ n ก็คือห้าเพราะฉะนั้นแทนห้าด้วย n นะคะคูณด้วย สิบสี่ สิบสี่ตัวนี้เราจะแทนผลบวกคู่นี้นักเรียน นะคะ อ่าทุกคู่เนี่ย นะมีทั้งหมดห้าคู่เนี่ย นะคะมันจะได้ผลบวกเท่ากันคือเท่าไหร่คะ สิบสี่ สิบสี่ใช่ไหมคะคุณจะแทนผลบวกสิบสี่ตรงนี้ด้วย อ่าสามบวกเท่าไหร่คะ สามบวกสิบเอ็ดแล้วก็หารด้วยอะไรคะ หารสองออกใช่ไหมคะอ่าสรุปนะคะเท่ากับ n มีทั้งหมดกี่พจน์ใช่ไหมคะ n ส่วนสองเราจะแทนสามด้วย เป็น a อะไรคะเป็นพจน์แรกนะ บวกด้วย สิบเอ็ดเป็นพจน์สุดท้ายใช่ไหมคะสิบเอ็ดเป็น a อะไรคะเงียนพจน์สุดท้ายก็คือ an ก็คือ พจน์แรกบวกพจน์สุดท้ายแล้วคูณด้วยมีทั้งหมดกี่พจน์คูณด้วย n แล้วหารอะไรออกเรียน หารสองออกเพราะเราต้องการแค่สมการเดียวสูตรก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้คือ s อะไรคะ เอส เอ็น อ่ะสูตรนี้ทราบอะไร ในสูตรนี้นะคะ สูตรนี้ทราบ อ่า บวกกันกี่พจน์ทราบ n ทราบพจน์แรกคือ เอ หนึ่ง แล้วก็ทราบพจน์สุดท้ายคือ a อะไรคะ เอ เอ็น อ่ะทีนี้ นักเรียนทราบว่าลำดับเลขคณิตมันจะเกี่ยวข้องกับผลต่างร่วมคือค่า d เพราะฉะนั้นคุณจะเปลี่ยนสูตรนะคะคุณจะเปลี่ยน เอ เอ็น ตรงเนี้ยนักเรียนทราบว่า สูตรลำดับเลขคณิตก็คือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกเท่าไหร่คะ บวก n ลบ หนึ่ง ดี นะคะคุณจะเปลี่ยนสูตรให้อยู่รูปของถ้านักเรียนทราบผลต่างร่วมอ่ะนั่นแล้วก็แทนตรงนี้ด้วยอะไรคะ แทน เอ เอ็น ตรงเนี้ย ด้วยอะไรคะ ด้วยตรงนี้ด้วย เอ หนึ่ง บวก n ลบ หนึ่ง ดี ก็จะได้เท่ากับ เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสองวงเล็บ เอ หนึ่ง ตัวนี้นะคะคือ เอ หนึ่ง เอ เอ็น ตรงนี้ แทนด้วย ที่ขีดด้วยปากกาสีแดงนี่คือ เอ หนึ่ง เอ เอ็น ตรงนี้นะคะคือ เอ หนึ่ง บวก n ลบ หนึ่ง ดี นะคะปิดวงเล็บอ่ะ n ส่วนสองทำให้เรียบร้อยนะคะ อะไรที่บวกกันได้ก็บวก a หนึ่งบวก a หนึ่งใช่ไหมคะ a หนึ่ง บวก a หนึ่งเป็น สอง a หนึ่งเอาสัมประสิทธิ์ข้างหน้า a หนึ่งเป็นหนึ่งมาบวกกันก็เป็น สอง a หนึ่งบวกด้วย ตรงนี้นะคะ บวกด้วย n ลบหนึ่ง คูณด้วยอะไรคะ d นะคะ จะเป็นสูตร สูตรนั้นคือ เอส เอ็น อันนี้จะเป็นสูตรที่สองเนี่ย สูตรที่สองที่ทราบอะไรคะ เราเปลี่ยนพจน์สุดท้ายให้อยู่รูปของค่า d สูตรนี้จะทราบ ต้องทราบว่าบวกกันกี่พจน์ ทราบ a อะไรคะ ทราบ a หนึ่งแล้วก็ทราบอะไรคะ ผลต่างร่วม ค่า d ต่อไปเราจะเขียนสูตรให้อยู่รูปของ เอ่อพจน์ทั่วไปนะสูตร ในรูป ทั่วไป นักเรียนดูจาก ที่ครูยกตัวอย่างมานะคะ เอส เอ็น ตรงนี้คืออะไรคะนักเรียน ข้างล่างตรงนี้นักเรียน เอส เอ็น ผลบวกชุดนี้นะคะสามบวกห้าบวกเจ็ดบวกเก้าบวกสิบเอ็ดตรงนี้นะคะจะเท่ากับสามคือ a อะไรคะ สามคือ a หนึ่ง บวกห้าใช่ไหมคะห้าตัวนี้มันเพิ่มขึ้นค่า d ใช่ไหมค่า d คือเท่าไหร่นักเรียน สามไปห้าไปเจ็ดไปเก้าค่า d มันคือสองใช่ไหมคะมันจะบวกด้วยค่า d สองเพราะฉะนั้น สามคือ a หนึ่ง ห้าจะแทนให้อยู่รูปของ a หนึ่งบวก สอง หนึ่งครั้งใช่ไหมคะ ก็คือ หนึ่ง d ต่อไปบวกเจ็ด เจ็ดตัวนี้ก็บวก สองเพิ่มขึ้นอีกสองตัวให้อยู่รูปของ a อะไรคะ สามคือ a หนึ่ง แล้วบวก ค่า d สองครั้ง ก็เป็นสองเท่าไหร่คะ สอง d นะ เก้าตัวนี้ก็เป็นกี่ d นักเรียน a หนึ่งบวกด้วยสอง สามครั้งก็เป็น บวกด้วย a หนึ่งบวกกี่ d คะ สาม d นักเรียนบวกไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง พจน์สุดท้ายคือ a อะไรนักเรียนคือ a n นะ นะแต่ว่านะคะสมการนี้มันจะสัมพันธ์กับค่า a หนึ่งกับค่า d เพราะฉะนั้นคุณจะเปลี่ยน a n เป็นอะไรคะ เปลี่ยน a n เป็น บวกด้วย ตรงนี้คือ a n นะคะ a หนึ่งบวก n ลบหนึ่ง d นะคะตรงนี้คือ a n ต่อไปสมการที่สองกลับใช่ไหมคะ กลับจาก มากไปหาอะไรคะหาน้อยมากก็คืออะไรนักเรียนสิบเอ็ด สิบเอ็ดคือ a อะไรคะเป็นสมการที่สองคือ เอส เอ็น เท่ากับ ตัวมากสุดกลับมาอยู่ข้างหน้าเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด คือ A อะไรคะ เอ เอ็น บวก ต่อจาก สิบเอ็ด ค่า d ใช่ไหมคะลบด้วยค่า d หนึ่งครั้งถูกไหมมันจะน้อยลงใช่ไหมคะตัวมากสุดคือ สิบเอ็ด ตัวถัดมาเป็น เก้า ก็คือลบด้วยด้วยอะไร ลบด้วยค่า d หนึ่งครั้งเพราะงั้น จะเป็น ข้อสุดท้ายคือ สิบเอ็ด แล้วลบ d หนึ่งครั้งก็คือลบ d บวกต่อไป เจ็ด ใช่ไหมคะเจ็ดก็คืออะไรเจ็ดก็คือ สิบเอ็ด ลบค่า d สองครั้งก็คือ อ่า เอ เอ็น ตัวมากสุดคือ สิบเอ็ด ลบ กี่ d คะ สอง d อ่าเหมือนกันเลยนักเรียนต่อไปก็ลบกี่ d คะ เอ หนึ่ง ไอ้โทษ เอ เอ็น ลบกี่ d คะ ลบ สาม d ไปเรื่อยๆจนบวกด้วย นะคะ อ่าพจน์นี้คืออะไร พจน์นี้ก็คือ นะคะ เอ เอ็น ถูกไหมคะ เอ เอ็น บวกอ่าลบ อ่าลบนะคะลบด้วยกี่ d ลบด้วย n ลบ หนึ่ง d ใช่ไหมคะ ตรงนี้ อ่ะสมการที่ เป็นสมการที่หนึ่งอันนี้เป็นสมการที่สองนะล้อตามนี้เลยครับบวกกัน เอส เอ็น บวก เอส เอ็น ก็ฝั่งนี้ก็ เอส เอ็น เป็น สอง เอส เอ็น เท่ากับ อ่ะทีนี้ จำนวนพจน์มันเท่ากันใช่ไหมคะมันก็จับคู่บวก นี้นะคะ อ่าชุดแรกก็คือ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น บวกด้วยคู่นี้นะคะคู่ที่สองนะคะอ่า d กับลบ d หมดไปก็จะเหลือ a อะไรคะ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น คู่ที่สามบวก อะไรหมดไปนักเรียน สอง ดี กับลบ สอง ดี หมดไปก็จะเหลือ เอ หนึ่ง กับอะไรคะ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น นักเรียนไปเรื่อยๆนี่ก็เหมือนกันนักเรียนอะไรหมดไป สาม ดี กับลบ สาม ดี ก็จะเหลือ เอ หนึ่ง บวก n ไปเรื่อยๆจนถึงก้อนสุดท้ายคือ บวก n ลบ หนึ่ง ดี กับลบ n ลบ หนึ่ง ดี ตรงนี้หมดไป เรื่อยนะคะจนถึงก็จะเหลือ a อะไรคะ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น นะ มีทั้งหมดกี่คู่นักเรียน มีทั้งหมด n พจน์ นะคะ ถ้า n เป็นอ่าหกก็มีทั้งหมดหกคู่ผลบวกนี้เหมือนเท่ากันเหมือนเหมือนกันทั้งหมดหกคู่ถ้ามีเจ็ด ก็ n เท่ากับเจ็ดอ่ะจะเท่ากับ อ่ะงั้นมาดูความหมายของคำว่า เอ หนึ่ง บวก n มีทั้งหมดกี่ครั้ง n พจน์อ่านักเรียนเขียนให้อยู่รูปของการคูณ นะคะ เอ หนึ่ง บวก n เอ หนึ่ง บวก n เอ หนึ่ง บวก n นะมีทั้งหมด n พจน์มันจะหมายถึง n นะมีทั้งหมด n พจน์ อ่าวงเล็บ เอ หนึ่ง บวก เอ็น มีทั้งหมด n ครั้งนะคะก็คือ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น นะคะอันนี้เป็นอะไรอยู่นักเรียน ครูย้ายเลยนะคะ เอส เอ็น เท่ากับสองคูณอยู่ย้ายมาทำไมคะ ย้ายมาหารสองนะก็จะเป็นสูตรเหมือนกับตรงนี้นะคะ ต่อไปก็เปลี่ยนอะไรคะเปลี่ยน เอ เอ็น ไปเลยคะ ให้อยู่รูปของ อ่าทราบค่า d มันก็จะได้สูตรอะไรเนี่ยเห็นไหมคะ เปลี่ยน เอ เอ็น ตรงนี้ให้เป็น เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d ก็จะเป็นสูตรนี้นะคะเหมือนกัน อ่ะต่อไป เมื่อได้สูตรนะคะ อ่ะทวนสูตรมาก่อนนะคะยกสูตรมาตรงนี้ก่อนนักเรียน อ่า เอส เอ็น สูตรแรกเท่ากับ n ส่วนสอง ตัวแทน เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น สูตรที่สอง เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสองเหมือนกัน n ส่วนสอง อันนี้ทราบค่า d นะคะ สอง a อะไรคะ สอง a หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d นะคะ มีสองสูตรนักเรียนนักเรียนจะเลือกใช้สูตรไหนก็แล้วแต่ อ่ะต่อไปตัวอย่างที่หนึ่งจงหาผลบวกเจ็ดพจน์แรก ถามว่าตัวนี้คืออะไรคะ เจ็ดพจน์ก็คือ n พจน์ ของอนุกรมเลขคณิตเจ็ดบวกสิบห้าบวกยี่สิบสามอ่ะ a เจ็ดคืออะไรคะนักเรียน เจ็ดคือ a หนึ่งนะนักเรียนสังเกตดูว่าสองสูตรเนี่ย นะคะสูตรนี้ก็ต้องทราบว่ามีบวกกันทั้งหมดกี่พจน์อ่าสูตรนี้ก็ทราบบวกกันทั้งกี่กี่พจน์ใช่ไหมคะแต่นี้ทราบแล้วยังเรียนทราบแล้วครูจะเลือกใช้สูตรล่างนะคะ อ่า n รู้ a หนึ่งทราบ d คือเท่าไหร่คะ d จะเท่ากับพจน์หลังพจน์หลังทีนี้ครูจะใช้สิบเลยคะ สิบห้า ลบเจ็ดเพราะฉะนั้นค่า d คือเท่าไหร่นักเรียน ค่า d จะเท่ากับแปดจะเลือกใช้สูตรนี้นะคะครูก็ตั้งสูตร เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง สอง a หนึ่งบวก n ลบหนึ่ง d ต่อไป n คือเท่าไหร่คะ บวกกันเจ็ดพจน์ n เท่ากับเจ็ด ส่วนสอง สอง a หนึ่งคือเท่าไหร่คะ a หนึ่งก็คือเจ็ด แล้วก็บวก n n คือเท่าไหร่แทนก่อนก็ได้ n เท่ากับเจ็ด เจ็ดลบอะไรคะเจ็ดลบหนึ่ง d คือเท่าไหร่คะ d คือแปด ทำแบบละเอียดเนาะ เจ็ดส่วนสองนี่หารไม่ได้เนาะหารไม่ลงไม่ใช่หารไม่ได้หารไม่ลงตัวนะคะค้างไว้ก่อน อ่านักเรียนยุบข้างในมาก่อน อันนี้จะเป็นสองเจ็ดสิบสี่ อันนี้จะเหลือเท่าไหร่คะ จะเหลือหกเนาะทำตามสเต็ป หกคูณเท่าไหร่คะหกคูณแปด เท่ากับ เจ็ดส่วนสอง เป็นเท่าไหร่คะสิบสี่ หกแปดสี่สิบเท่าไหร่คะ หกแปดสี่สิบแปดอ่านักเรียนยุบมาเรื่อยๆ เจ็ดส่วนสอง สิบสี่บวกสี่สิบแปดได้หกสิบเท่าไหร่คะ คูณด้วยหกสิบสาม อ่านี่ตัดได้ละ สองหนึ่ง อ่าโทษทีหกสิบสองเนี่ยนะคะสองหนึ่งสองสาม สองตัดสองได้หนึ่งเพราะฉะนั้นตอบเท่ากับเจ็ดคูณเลยคะเจ็ดคูณ สามสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นตอบมาตอบฝั่งนี้เนาะ s เท่าไหร่นักเรียน s เจ็ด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  จะเท่ากับ s เจ็ด ผลบวกเจ็ดผลแรกจะเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด นะคะสองร้อยสิบเจ็ดนั่นเองต่อไปตัวอย่างที่สอง จงหาผลบวกของจำนวนคู่ ตั้งแต่สิบแปดถึงสี่ร้อยแปดสิบสองอ่ะวิธีทำนะคะ นักเรียนมาแจกแจงก่อนว่าจำนวนคู่มีอะไรบ้าง วิธีทำ อ่ะ มันก็จะหมายถึงจำนวนคู่หรือจำนวนคี่นักเรียนเหมือนกันเลยนะคะจำนวนคี่ก็จะห่างกันสองนะคะ อันนี้เป็นจำนวนคู่มันก็จะหมายถึงโจทย์ให้หาอะไรคะสิบแปดบวก ยี่สิบบวกยี่สิบสองบวกไปเรื่อยๆจนถึงบวกด้วยเท่าไหร่คะ สี่ร้อยเท่าไหร่คะสี่ร้อยแปดสิบสอง นะคะอ่ะทราบอะไรบ้างอันนี้คือ เอ หนึ่ง ถูกไหมอันนี้คือพจน์สุดท้ายคือ A อะไรคะ เอ เอ็น นะ D ทราบไหม D เท่ากับเท่าไหร่คะ D เท่ากับเป็นเลขคู่เนาะ ก็ยี่สิบลบเท่าไหร่คะ ลบสิบแปด D เท่ากับเท่าไหร่คะ D เท่ากับสองเพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถเลือกใช้ได้ทั้งสองสูตรเลยนะคะแต่ครูจะเลือกใช้สูตรแรก ถ้าเลือกใช้สูตรแรก เราไม่ทราบว่าตั้งแต่สิบแปดไปจนถึงสี่ร้อยแปดสิบสองนั้นมีทั้งหมดกี่พจน์ถ้านักเรียนเลือกใช้สูตรนี้ก็เหมือนกันแทนค่า d ก็ไม่ทราบว่ามีทั้งหมดกี่พจน์ต้องหา n เหมือนกันนักเรียน เพราะฉะนั้นเราจะหา n นะมันเป็นลำดับเลขคณิต เราก็ใช้การหา ว่ามีกี่พจน์โดยใช้สูตรลำดับเลขคณิตคือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d นะคะ อ่ะทราบพจน์สุดท้ายใช่ไหมคะพจน์สุดท้ายคือ สี่ร้อยแปดสิบสองเท่ากับพจน์แรกคือเท่าไหร่คะ สิบแปด บวก n ไม่ทราบติดไว้ n ลบหนึ่ง d คือเท่าไหร่คะเลขคู่เลขคี่จะห่างกันสองนะคะค่า d เท่ากับสองอ่านี่ครูจะยังไม่ย้ายข้างนะคะครูเอาสองแจกแจงเข้าไปก่อนคูณเข้าไปก่อน สิบแปด อ่าสองคูณ n เป็นบวก สอง n สองคูณลบหนึ่งเป็นลบเท่าไหร่คะลบสอง อ่าสอง n สิบแปดกับลบสองเหลือสิบเท่าไหร่คะ เหลือบวกสิบหก นี้แล้วแต่นักเรียนจะทำนักเรียนจะย้ายเลยย้ายยังไงไม่ต้องทำเหมือนครูก็ได้นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นสี่ร้อยเท่าไหร่ยกมา สี่ร้อยแปดสิบสองอ่าต่อไปครูก็ย้ายอะไรคะ ย้ายตัวเลขออกจากข้างตัวแปรเพราะเราจะแก้สมการหาว่ามีทั้งหมดกี่พจน์คือ n ย้ายสิบหกมาฝั่งนี้เป็น สี่ร้อยแปดสิบสอง อ่าบวกสิบหกย้ายมาเป็นลบสิบหก อ่าข้างนี้ก็คือ สอง n นะคะ ต่อไปนักเรียนนำสี่ร้อยแปดสิบสองลบสิบหกจะเหลือ สี่ร้อยเท่าไหร่คะ สี่ร้อยหกสิบหกอ่ะครูย้ายเลยนะคะสองคูณครูย้ายมาหาร n นั่นก็ตัดนะคะ สองหนึ่ง สองสอง สองสามใช่ไหมคะ อ่าตอบ มีทั้งหมดกี่พจน์คะ n เท่ากับสองร้อยสามสิบสามอ่ะเสร็จแล้วเรียนก็มาหาผลบวกอ่ะ เอส เอ็น อ่ะครูจะเลือกใช้สูตรตรงนี้นะคะเพราะเราทราบพจน์สุดท้าย กับพจน์แรกอ่าก็จะเข้าสูตร n ส่วนสองวงเล็บพจน์แรก เอ หนึ่ง บวกพจน์สุดท้ายคือ เอ เอ็น อ่ะหาผลบวกทั้งหมดกี่พจน์คะ ก็จะเป็น s สองร้อยเท่าไหร่คะ สองร้อยสามสิบสาม n คือ สองร้อยสามสิบสามส่วนอะไรคะ ส่วนสอง พจน์แรกคือ สิบแปด พจน์สุดท้ายคืออะไรคะ สี่ร้อยเท่าไหร่ สี่ร้อยแปดสิบสอง อันนี้หารไม่ลงตัวยังไม่หารนะเป็นเลขคี่นะคะ เท่ากับมันก็ลอกมาเรื่อยๆสอง สาม สามส่วนสอง สิบแปดบวกสี่ร้อยแปดสิบสอง ได้เท่ากับ นะคะตรงนี้บวกกัน บวกสิบแปดตรงนี้นะคะ เป็นเท่าไหร่คะเป็นห้าร้อย อ่ะตัดได้ไหม อ่าใช้ปากกาแดงตัดก็แล้วกันอ่าค่อยตัดนะคะสองหนึ่ง สองสองเป็นสี่เศษหนึ่งสิบสองห้า อ่าได้สองร้อยห้าสิบนักเรียนเพราะฉะนั้น s เท่าไหร่คะ s สองสามสาม เท่ากับนักเรียนก็นำสองร้อยสามสิบสามไปคูณอ่ะเขียนก่อนก็ได้ สองสามสามคูณด้วยสองห้าศูนย์ ตอบเท่ากับ ห้าหมื่น แปดพัน สองร้อยห้าสิบ S เท่าไหร่คะนักเรียนผลบวกสองร้อย สามสิบสาม นะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ค่ะ